สวัสดีค่ะ ธรรมะผ่านไพ่วันนี้นะคะ เรามาดูกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ เกี่ยวกับความโชคดีดีกว่านะ มาดูความโชคดีของคุณกันค่ะ เอาการงานก่อนนะคะ การงานที่เคยนิ่งอยู่ที่เคยเงียบอยู่นะคะ หรือการเอาเปรียบกันนะ คุณกำลังจะได้ความยุติธรรมเกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณนะคะ ส่วนทางด้านความรักนะ คุณก็ที่นิ่งๆเงียบๆกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเข้ามานะคะ ให้ความสนใจชัดเจนแล้วก็ยุติธรรมกับคุณแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการเรียนก็เช่นกันนะคะ ที่นิ่งๆเฉยๆอยู่ก็จะมีไอเดียเกิดขึ้นนะ แล้วก็มีสายงานที่จะสายการเรียน หรือนึกออกนะว่าจะไปทางไหนดีประมาณนี้นะคะขอไปสรุปหน่อยนะคุณไม่ต้องกังวลนะคะ นะ ถ้าคุณมีแฟนเนี่ย แฟนคุณกับคุณทำงานเก่งทั้งคู่นะคะ ที่นิ่งๆกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวเขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วนะ เพียงแค่คุณรออย่างใจเย็นนะคะ นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่ต้องการความชัดเจนนะคะ ตอนนี้เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณแล้วนะ เพียงแต่คุณรออย่างใจเย็น ถ้ายิ่งรีบร้อนมันไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสถานการณ์แบบนี้การร้อนกับร้อนทั้งคู่อ่ะ มันต้องเกี่ยวกับความเย็นเข้ามาเนาะนะคะ ขอให้คุณใจเย็นแล้วก็รอด้วยความเย็นสบายเนาะ โอเค ขอบคุณคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ